สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า เคยไหมครับที่หยิบกีวีมาทานด้วยความมั่นใจ ว่ากำลังมอบสิ่งดีๆให้ร่างกาย แต่จะตกใจไหมครับ ถ้าผมบอกว่าผลไม้แสนดีนี้อาจกำลังทำลายกระเพาะ และขัดขวางยาโรคประจำตัวที่คุณทานอยู่เงียบๆในฐานะหมอสมชาย ผมเจอคนไข้สูงวัยหลายท่านที่ป่วยเรื้อรัง เพียงเพราะทานผิดวิธี เหมือนคุณยายมาลี ที่ทรมานกับการแสบท้องมานาน วันนี้ผมจะเปิดเผย แปด ข้อผิดพลาด โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่คนไทยส่วนใหญ่ทำผิดจนเสียประโยชน์มหาศาล ก่อนเราจะเริ่ม ถ้าคุณเคยทานกีวีและรู้สึกไม่สบายท้อง ช่วยพิมพ์คำว่า ใช่ บอกผมหน่อยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง การกินกีวีตอนท้องว่าง โดยเฉพาะในยามเช้า นี่คือความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุด และน่าเป็นห่วงที่สุดครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ พอตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่อยากทำคือการดูแลตัวเองใช่ไหมครับ ท่านอาจจะเดินเข้าครัว หยิบกีวีจากตู้เย็นมาปอกเปลือกทานสดๆทันที ด้วยความเชื่อที่ถูกปลูกฝังกันมานานว่า กินผลไม้ตอนท้องว่างสิ ร่างกายจะได้ดูดซึมวิตามินได้เต็มที่ หรือกินผลไม้ก่อนอาหารสิ จะได้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่สำหรับกีวีแล้ว กฎข้อนี้ใช้ไม่ได้ครับ และมันอาจจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมขออธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้นะครับ ในเนื้อกีวีสีเขียวสวยๆนั้น มันไม่ได้มีแค่วิตามินซีครับ แต่มันมีเอนไซม์ธรรมชาติชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแอคตินิดินซ่อนอยู่ เจ้าแอคตินิดินตัวนี้มีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมาก คือมันเป็นเหมือนมีดธรรมชาติที่คมกริบ มีหน้าที่หลักในการย่อยและตัดโปรตีนให้ขาดออกจากกันครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราหมักเนื้อสัตว์ด้วยกีวี เนื้อถึงนุ่มเปื่อยยุ่ยได้รวดเร็ว ก็เพราะฤทธิ์ของเอนไซม์ตัวนี้นั่นเองครับ ทีนี้ลองจินตนาการตามหมอนะครับ เมื่อท่านทานกีวีเข้าไปตอนเช้าตรู่ ตอนที่ท้องของท่านเนี่ยว่างเปล่า ไม่มีข้าวต้ม ไม่มีไข่ต้ม ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลย ในกระเพาะเจ้าเอนไซม์นักตัดตัวนี้มันลงไปถึงท้อง มันก็มองหาโปรตีนที่จะย่อยครับ แต่เมื่อมันไม่เจออาหาร มันจะทำยังไงครับ มันก็จะเริ่มหันไปย่อยสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นก็คือเหยื่อบุกกระเพาะอาหารของท่านนั่นเองครับ ประกอบกับกีวีมีความเป็นกรดตามธรรมชาติอยู่แล้ว การที่ทั้งกรดและเอนไซม์ทำงานพร้อมกันในกระเพาะที่ว่างเปล่า มันจึงก่อให้เกิดการระคายเคืองที่รุนแรงกว่าผลไม้อื่นๆครับ ปัญหานี้จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในกลุ่มผู้สูงวัยอย่างพวกเราครับ เพราะเมื่ออายุมากขึ้นผนังกระเพาะของเราจะบางลงตามธรรมชาติ ความแข็งแรงในการทนต่อกรดก็น้อยลง ใครที่เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วการกินกีวีตอนท้องว่างก็เหมือนกับการราดน้ำมันลงบนกองไฟครับ ท่านจะรู้สึกแสบร้อนกลางอกจุกเสียดแน่นลิ้นปี่หรือบางท่านอาจจะรู้สึกคลื่นไส้มวนท้องเหมือนมีลมตีขึ้นมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะท่านป่วยเป็นโรคใหม่นะครับแต่เป็นเพราะ จังหวะเวลาในการกินมันผิดครับผมขอยกตัวอย่างคนไข้ของผมท่านหนึ่งชื่อ คุณยายมาลี อายุเจ็ดสิบสองปีครับ คุณยายมาลีเป็นคนรักสุขภาพมาก ตื่นเช้ามาต้องทานผลไม้จานใหญ่ก่อนทานข้าวเสมอ แต่คุณยายบ่นกับผมตลอดว่าหมอจ๊ะ ยายกินข้าวต้มก็ย่อยง่ายแล้ว ทำไมยายยังปวดท้องจุกๆทุกเช้าเลย ยายไปส่องกล้องก็ไม่เจออะไรน่ากังวลพอผมซักประวัติอย่างละเอียดถึงได้รู้ว่าในจานผลไม้ยามเช้าของคุณยาย มีกีวีอยู่ด้วยเสมอ ผมเลยให้ใบสั่งยาใบใหม่กับคุณยายไปไม่ใช่ยาเม็ดราคาแพงนะครับแต่เป็นคำแนะนำเดียวสั้นๆว่ายายครับลองเปลี่ยนมากินกีวีหลังกินข้าวต้มมื้อเช้าสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เชื่อไหมครับว่าเพียงแค่สัปดาห์เดียว คุณยายมาลีกลับมาหาผมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มบอกว่าอาการปวดท้องหายไปเหมือนปลิดทิ้งดังนั้น ทางออกของเรื่องนี้ง่ายและทำได้ทันทีครับคือ อย่าให้กีวีเป็นสิ่งแรกที่ตกถึงท้องครับ ให้ท่านทานอาหารมื้อหลักให้อิ่มก่อนไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยแกงจืดปลาทอดหรือไข่ตุ๋น ให้โปรตีนจากอาหารเหล่านี้ลงไปรอในกระเพาะก่อนเพื่อให้เอนไซม์แอคตินิดินจากกีวีลงไปช่วยย่อยอาหารเหล่านั้นแทนที่จะไปกัดกระเพาะครับ เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณ สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงหลังมื้ออาหารครับการทำแบบนี้จะเปลี่ยนกีวีจากตัวร้าย ให้กลายเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งที่ทำให้ท่านสบายท้องไม่แน่นท้องหลังกินข้าวและได้รับวิตามินเต็มที่โดยไม่เจ็บตัวครับข้อผิดพลาดที่ สอง การจับคู่กีวีกับนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมข้อนี้เป็นเรื่องที่ทันสมัยหน่อยครับ ผมเห็นลูกหลานหลายคนหรือแม้แต่รายการทีวีชอบแนะนำเมนูสุขภาพหน้าตาสวยงามเช่นโยเกิร์ตพาเฟตกีวีที่เอาโยเกิร์ตมาตักสลับชั้นกับกีวีสดหรือสมูทตี้กีวีนมสดสีเขียวพาสเทลน่าทาน ดูแล้วน่าจะเป็นสุดยอดอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยแคลเซียมและวิตามินซีใช่ไหมครับแต่ความจริงที่น่าตกใจคือการจับคู่สองอย่างนี้เป็นคู่กัดทางเคมีอาหารที่รุนแรงมากครับ และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านท้องอืดท้องเฟ้อโดยไม่รู้ตัว วิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องนี้น่าสนใจมากครับและมันก็เกี่ยวข้องกับเจ้าเอนไซม์แอคตินิดินเจ้าเก่าของเราอีกแล้วครับ คืออย่างนี้ครับในนมวัวหรือโยเกิร์ตจะมีโปรตีนหลักตัวหนึ่งชื่อว่าเคซีนครับ โปรตีนตัวนี้ปกติจะย่อยยากนิดหน่อยอยู่แล้ว แต่เมื่อมันมาเจอกับเอนไซม์แอคตินิดินในกีวี เอนไซม์จะเข้าไปโจมตีและตัดโครงสร้างโปรตีนเคซีนอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับ ปฏิกิริยานี้จะทำให้โปรตีนในนมเกิดการตกตะกอนจับตัวเป็นก้อนแข็งๆและที่แย่ไปกว่านั้นคือมันจะสร้างสารประกอบที่มีรสขมจัดขึ้นมาครับถ้าท่านไม่เชื่อผมผมขอท้าให้ท่านลองทำการทดลองวิทยาศาสตร์ในครัวดูเล่นๆก็ได้ครับ ลองเอากีวีสดมาปั่นรวมกับนมวัวแล้วตั้งทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีท่านจะเห็นเลยว่านมจะเริ่มแยกชั้นจับตัวเป็นเม็ดๆเหมือนนมบูด และถ้าท่านลองชิมดูรสชาติมันจะขมจนแทบกลืนไม่ลงเลยครับทีนี้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าท่านดื่มสมูทตี้กีวีนมสดลงไปเร็วๆในขณะที่มันยังไม่ทันขมในแก้ว แต่มันจะลงไปทำปฏิกิริยานี้ในท้องของท่าน ครับนมจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนในกระเพาะซึ่งสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัยที่ทำงานช้าลงอยู่แล้วการต้องมาจัดการกับก้อนโปรตีนที่ตกตะกอนแบบนี้เป็นภาระที่หนักอึ้งครับผลที่ตามมาคือ อาการท้องอืด แน่นท้อง เหมือนมีลมดันอยู่ในท้อง หรือที่คนโบราณเรียกว่าลมตีขึ้นเบื้องสูงทำให้เลิกเปรี้ยวหรือผายลมบ่อยๆบางท่านอาจจะคิดว่าตัวเองแพ้นมหรือน้ำย่อยไม่ดี แต่จริงๆแล้วท่านแค่จับคู่ผิดเท่านั้นเองครับทางแก้สำหรับปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่การเลิกกินกีวีหรือเลิกกินนมนะครับแต่คือการแยกกันเราอยู่ครับถ้าท่านอยากทานโยเกิร์ตให้ทานโยเกิร์ตให้เสร็จก่อนแล้วเว้นระยะสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่อยทานกีวีตามหรือทานกีวีในมื้อหนึ่ง แล้วทานนมในอีกมื้อหนึ่งไปเลยครับแต่ถ้าท่านชอบทานน้ำปั่นหรือสมูทตี้จริงๆ ผมแนะนำให้เปลี่ยนคู่หูให้กีวีครับ แทนที่จะใช้นมวัวลองใช้น้ำมะพร้าว ดูสิครับน้ำมะพร้าวมีความหวานหอม เข้ากับรสเปรี้ยวของกีวีได้ดีมาก และยังมีเกลือแร่ช่วยเรื่องอ่อนเพลียด้วย หรือจะปั่นคู่กับน้ำสับปะรดหรือแอปเปิลเขียวก็ได้ครับ การจับคู่แบบนี้นอกจากจะรสชาติดีไม่ขมไม่ตกตะกอนแล้ว ยังช่วยเสริมฤทธิกันในการต้านอนุมูลอิสระและทำให้ท่านสดชื่นกระปรี้กระเปร่าโดยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องท้องอืดเลยครับ จำไว้นะครับ กีวีกับนมเป็นเพื่อนที่ไม่ถูกกัน อย่าจับมาอยู่ถ้วยเดียวกันครับข้อผิดพลาดที่ สาม การฝากความหวังเรื่องสุขภาพไว้ที่กีวีเพียงอย่างเดียวข้อนี้เป็นเรื่องของทัศนคติและความเข้าใจผิดครับ ผมเข้าใจดีครับว่าพอเราอายุมากขึ้น เราก็อยากจะหาวิธีดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดสะดวกที่สุด พอเราได้ยินข่าวหรืออ่านไลน์ที่ส่งต่อกันมาว่า กีวีคือ superfood มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม กินวันละลูก โรคภัยไม่กล้าเข้าใกล้ หลายท่านก็เกิดความศรัทธาและยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กินกีวีวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกทุกวัน แล้วก็สบายใจ คิดว่าฉันทำหน้าที่ดูแลสุขภาพครบถ้วนแล้ว จึงละเลยการทานผักผลไม้อื่นๆ ไป แต่ผมต้องเรียนท่านตามตรงแบบหมอคุยกับคนไข้ที่สนิทกันนะครับว่า ร่างกายของเราซับซ้อนกว่านั้นครับ การหวังพึ่งพากีวีเพียงอย่างเดียว เปรียบเสมือนการที่ท่านส่งทหารเก่งๆเพียงคนเดียว ออกไปรบกับข้าศึกนับหมื่นครับ จริงอยู่ว่าวิตามินซีในกีวีนั้นเก่งกาจมาก เป็นเหมือนแม่ทัพที่คอยปกป้องเม็ดเลือดและภูมิคุ้มกัน แต่ร่างกายที่เสื่อมถอยลงทุกวันตามวัย ต้องการกองทัพที่ครบครันเพื่อปกป้องทุกส่วนของร่างกายครับ กีวีอาจจะเก่งเรื่องวิตามินซี แต่กีวีสอบตกในเรื่องของวิตามินที่ละลายในไขมันครับ เช่น วิตามิน อี ที่ช่วยปกป้องสมองและผนังเซลล์ วิตามิน เอ ที่ดูแลดวงตา หรือแร่ธาตุสำคัญอย่างซีลีเนียม และสังกะสี ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ลึกๆ การที่ท่านกินแต่กีวีซ้ำๆทุกวัน ร่างกายท่านจะได้วิตามินซีจนล้น ซึ่งส่วนเกินก็ถูกขับออกทางปัสสาวะ แต่กลับขาดแคลน สารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นๆที่จำเป็นไม่แพ้กัน งานวิจัยทางโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุยืนยันชัดเจนครับว่า คนที่กินผักผลไม้หลากหลายสีมีความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม โรคหัวใจและมะเร็ง น้อยกว่าคนที่กินผลไม้ชนิดเดียวซ้ำๆ แม้ว่าผลไม้นั้นจะชื่อว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดก็ตาม เพราะสารอาหารจากพืชแต่ละสีมันทำงานเสริมฤทธิ์กันครับ วิตามินซีจากกีวีจะทำงานได้ดีขึ้นเป็น สิบ เท่า ถ้ามีสารฟลาโวนอยด์จากผลไม้สีแดง หรือวิตามินอีจากถั่วมาช่วยหนุนหลัง ดังนั้นวิธีแก้ไขคือการบริหารความเสี่ยง บนจานอาหารครับ ผมไม่ได้บอกให้เลิกกินกีวี แต่ขอให้ท่านหาเพื่อนมาให้กีวีครับ ลองจัดเมนูแบบนี้นะครับ มื้อเช้า ทานกีวี หลังอาหาร เพื่อรับวิตามินซี มื้อกลางวันลองทานมะละกอสุก หรือผัดฟักทอง เพื่อเติมเบต้า แคโรทีน และวิตามินเอ มื้อเย็น ทานผัดผักบุ้ง หรือแกงจืดตำลึง เพื่อรับวิตามิน และเกลือแร่เขียวๆ หรือในมื้อว่าง ถ้าท่านทานกีวี ลองโรยถั่วอัลมอนด์บด หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปสักนิด ไขมันดีและวิตามินอีจากถั่ว จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่กีวีขาดหายไปครับ การกินแบบผสมผสาน เช่นนี้จะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ให้ท่านห่างไกลจากความเสื่อม และโรคภัยไข้เจ็บได้ดีกว่าการพึ่งพาฮีโร่เพียงคนเดียวครับ ข้อผิดพลาดที่ สี่ การยึดติดกินอยู่แค่สีเดียว ข้อนี้เป็นเรื่องที่เรามักมองข้ามเวลาไปจ่ายตลาดครับ เวลาท่านไปตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตท่านมักจะเห็นกีวีวางขายอยู่ และส่วนใหญ่ท่านก็จะหยิบกีวีสีเขียวที่มีขนปุกปุยลงตะกร้าด้วยความเคยชิน เพราะเป็นแบบที่เรากินมาตั้งแต่สาวๆ หรือเพราะราคามันมักจะถูกกว่า กีวีสีทองที่ผิวเกลี้ยงกว่าใช่ไหมครับ หรือบางท่านอาจจะชอบแต่กีวีสีทอง เพราะมันหวานกว่า ไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนสีเขียว แต่ท่านทราบไหมครับว่า การเลือกกินแค่สีใดสีหนึ่ง ท่านกำลังทิ้งประโยชน์อีกครึ่งหนึ่งไปอย่างน่าเสียดาย เพราะกีวีสองสีนี้ไม่ได้ต่างกันแค่รสชาติ แต่พวกมันคือยาคนละขนานที่มีสรรพคุณดูแลร่างกายคนละด้านอย่างชัดเจนครับ ลองจินตนาการว่ากีวีเป็นหมอเฉพาะทางนะครับ หมอเขียว กีวีสีเขียว คือหมอผู้เชี่ยวชาญด้านลำไส้และทางเดินอาหารครับ กีวีสีเขียวมีปริมาณไฟเบอร์กากใยสูงมาก และที่สำคัญคือมีเอนไซม์แอคทินิดิน ที่ช่วยย่อยโปรตีนที่เราพูดถึงไปตอนต้น ในปริมาณที่เข้มข้นกว่าสีทองมากครับ ดังนั้นถ้าโจทย์สุขภาพของท่านคือ ท้องผูก ขับถ่ายยาก อึดอัดแน่นท้อง อาหารไม่ย่อย หมอเขียวคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ มันจะช่วยกวาดล้างลำไส้ และช่วยให้ระบบขับถ่ายของท่านกลับมาเป็นปกติเหมือนหนุ่มสาว หมอทอง กีวีสีทอง คือหมอผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิต้านทานและชะลอวัยครับ กีวีสีทองมีเนื้อที่ละเอียดกว่า กรดน้อยกว่า แต่ที่เด็ดคือมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าสีเขียวถึงเกือบสองเท่า และยังมีสารกลุ่มแคโรทีนอยด์สูง ซึ่งสารตัวนี้แหละครับที่เป็นเกราะป้องกันดวงตาจากต้อกระจก และปกป้องผิวหนังเหี่ยวย่นจากแสงแดด ดังนั้นถ้าโจทย์ของท่านคือช่วงนี้เป็นหวัดบ่อย อ่อนเพลีย อยากบำรุงสายตา หรืออยากผิวสวย หมอทองคือคำตอบที่ตรงจุดครับ เห็นไหมครับว่าถ้าท่านซื้อแต่สีเขียว ท่านจะได้แค่เรื่องขับถ่าย แต่ขาดเรื่องบำรุงสายตาและบูสต์ภูมิคุ้มกันขั้นสุด ถ้าท่านซื้อแต่สีทอง ท่านก็ได้วิตามินซีเยอะจริง แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องขับถ่ายดีเท่าสีเขียว คำแนะนำของหมอสมชายคือ อย่ายึดติดครับ ให้กินสลับกัน หรือเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์ครับ เช่น วันไหนท่านทานมื้อใหญ่ทานเนื้อย่าง หมูกระทะ หรือบุฟเฟ่ต์วันนั้นให้เลือกทานกีวีสีเขียว ปิดท้ายครับ เพื่อช่วยย่อยเนื้อสัตว์กองโตในท้อง แต่ถ้าช่วงไหนอากาศเปลี่ยน ฝนตก ท่านรู้สึกคัดจมูก ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือต้องใช้สายตาดูโทรศัพท์เยอะๆ ให้เลือกทานกีวีสีทองเพื่ออัดฉีดวิตามินซีเข้าเส้นเลือดครับ การรู้จักรุกและรับสลับสีไปมาแบบนี้ จะทำให้ท่านใช้เงินซื้อผลไม้ได้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์และได้ประโยชน์ครบทุกด้านอย่างแท้จริงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไปแล้วสี่ข้อท่านเริ่มเห็นภาพหรือยังครับว่าเรื่องเล็กๆอย่างการกินผลไม้ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียวผลลัพธ์ต่อสุขภาพมันต่างกันมหาศาลเลยนะครับจากยาพิษกลายเป็นยาบำรุงได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เรายังมีอีกสี่ข้อผิดพลาดที่เหลือรออยู่และขอบอกเลยว่าข้อที่เหลือนี้ เกี่ยวข้องกับ ความปลอดภัยยาประจำตัว และส่วนที่แพงค่าที่สุดของกีวี ที่ท่านอาจกำลังทิ้งลงถังขยะทุกวันเรามาติดตามกันต่อนะครับข้อผิดพลาดที่ห้าการลืมล้างผลไม้เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ปอกเปลือกทิ้งแล้วมาถึงข้อนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเกือบทุกคนทำกันจนเป็นนิสัยใช่ไหมครับ เวลาเราซื้อกีวีมาจากตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเราเห็นผิวสีน้ำตาลที่มีขนปกคลุมอยู่ เราก็มักจะคิดในใจว่าช่างมันเถอะ สกปรกหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราก็เอามีดปอกเปลือกทิ้งอยู่แล้ว เราไม่ได้กินเปลือกสักหน่อยความคิดนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของภัยเงียบที่มองไม่เห็นผมอยากให้ท่านลองจินตนาการตามหมอนะครับผิวของกีวีที่มีขนเล็กๆปกคลุมอยู่นั้น มันทำหน้าที่เหมือนกับ ไม้กวาดหรือฟองน้ำ ตามธรรมชาติครับมันจะดักจับทุกอย่างที่ลอยอยู่ในอากาศ หรือสัมผัสกับมัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองจากท้องถนนสารเคมีตกค้างจากการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงหรือที่น่ากลัวที่สุดคือแบคทีเรียร้ายอย่างซาลโมเนลลาและอีโคไล ที่อาจจะติดมาจากมือของคนคัดแยกผลไม้หรือจากการขนส่งที่ยาวนานทีนี้วินาทีที่ท่านจะรดมีดลงบนผิวกีวีที่ยังไม่ได้ล้างเพื่อที่จะปอกมัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือใบมีดของท่านจะทำหน้าที่เป็นพาหนะชั้นดีที่จะกวาดเอาเชื้อโรคฝุ่นและสารเคมีจากผิวเปลือกด้านนอกลากผ่านเนื้อผลไม้เข้าไปฝังอยู่ในเนื้อสีเขียวช้ำด้านในครับ พอท่านหั่นเสร็จท่านก็หยิบเนื้อกีวีชิ้นนั้นเข้าปากโดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าท่านเพิ่งจะป้ายเชื้อโรคลงไปบนของว่างแสนอร่อยของท่านเองสำหรับคนหนุ่มสาวภูมิต้านทานเขาแข็งแรงเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเราที่ระบบย่อยอาหารเริ่มเปราะบาง การได้รับแบคทีเรียเพียงเล็กน้อยแบบนี้อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษหรือลำไส้อักเสบได้ครับหลายครั้งที่คนไข้มาหาผมแล้วบ่นว่าท้องไส้ไม่ดี สงสัยจะธาตุอ่อน จริงๆแล้วท่านไม่ได้ธาตุอ่อนหรอกครับแต่ท่านอาจจะกำลังทานกีวีเปื้อนเชื้อโรคอยู่โดยไม่รู้ตัวดังนั้นวิธีแก้ไขที่ถูกต้องและง่ายมากครับคือการล้างก่อนปอกเสมอครับ ให้ท่านนำกีวีไปล้างผ่านน้ำก๊อกที่ไหลผ่าน ใช้มือหรือแปรงหนุ่มๆถูเบาๆที่ผิวขนของมันสักประมาณยี่สิบวินาที ให้ฝุ่นและสิ่งสกปรกหลุดออกไปก่อน แล้วค่อยเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด ก่อนที่จะลงมีดปอกเปลือกครับ หรือถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น แช่น้ำผสมน้ำส้มสายชู จางๆสักครู่ ก็จะช่วยฆ่าเชื้อได้ชะงัดนัก การเสียเวลาเพิ่มเพียงครึ่งนาทีนี้ จะช่วยปกป้องลำไส้ของท่านให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อได้อย่างมหาศาลครับ ข้อผิดพลาดที่ หก การเพิกเฉยต่อสัญญาณแพ้ ข้อนี้เป็นเรื่องที่อันตรายและมักถูกมองข้ามครับ เพราะเรามักจะคิดว่าผลไม้คืออาหารที่ปลอดภัยที่สุด แต่ในความเป็นจริง กีวีคือหนึ่งในผลไม้ที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ได้บ่อยกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ อาการแพ้กีวีมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะรสชาติของผลไม้เอง เคยไหมครับ ที่ท่านทานกีวีเข้าไปแล้วรู้สึกยิบยิบที่ปลายลิ้น หรือรู้สึกคันๆที่ริมฝีปากหรือในลำคอ หลายท่านคิดว่า อ๋อ มันคงเป็นเพราะกีวีมันเปรี้ยว หรือกัดลิ้นเฉยๆ แล้วก็ฝืนทานต่อไป แต่ในฐานะหมอ ผมต้องเตือนท่านด้วยความหวังดีครับว่า นั่นไม่ใช่ความเปรี้ยว แต่มันคือเสียงเตือนภัยจากระบบภูมิคุ้มกันของท่านครับ อาการแบบนี้ทางการแพทย์เรียกว่า โอ เอ เอส โอ เอ เอส หรืออาการแพ้ในช่องปากครับ สาเหตุที่กีวีทำให้เกิดอาการนี้ เพราะโปรตีนในกีวีมีโครงสร้างคล้ายคลึงกับยางพาราครับ ใช่แล้วครับ ยางพาราที่เขาเอามาทำถุงมือนั่นแหละครับ และมันยังคล้ายกับละอองเกสรของดอกไม้บางชนิดด้วย ดังนั้นถ้าท่านเคยมีประวัติว่าแพ้ถุงมือยาง หรือแพ้เกสรดอกไม้ ท่านมีความเสี่ยงสูงมากที่จะแพ้กีวีด้วยครับ ในผู้สูงอายุปฏิกิริยานี้อาจจะไม่ได้หยุดแค่ที่ปากครับ หากท่านยังฝืนทานต่อไป ร่างกายอาจจะต่อต้านรุนแรงขึ้น จนทำให้เกิดอาการปากบวม ตาบวม ผื่นขึ้นตามตัว หรือในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดอาจทำให้หลอดลมตีบและหายใจลำบากได้ครับ ซึ่งนั่นเป็นภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิต ดังนั้นกฎเหล็กของข้อนี้คือฟังเสียงร่างกายของท่านครับ ถ้ากินคำแรกแล้วรู้สึกซ่าซ่าลิ้นคันคอหรือปากเจอ ให้หยุดทานทันทีครับ อย่าเสียดายของ ให้คายออกมา แล้วดื่มน้ำตามมากๆ ถ้าอาการไม่ดีขึ้น ให้รีบไปพบแพทย์ครับ จำไว้นะครับว่าอาการแพ้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวของร่างกายที่เราต้องเคารพและปฏิบัติตามครับ ข้อผิดพลาดที่ เจ็ด การกินกีวีชนกับยาโรคประจำตัว นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงวัยครับ เพราะวัยของเรามักจะมียาประจำตัวติดตัวกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นยาลดความดัน ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาบำรุงหัวใจ และนี่คือจุดที่กีวีอาจจะกลายร่างจากผลไม้เพื่อสุขภาพ เป็นตัวป่วนที่ไปขัดขวางการรักษาของคุณหมอได้ครับ กีวีมีคุณสมบัติพิเศษตามธรรมชาติ คือมันช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และลดความดันโลหิตได้ครับ ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่มันจะกลายเป็นปัญหาทันที ถ้าท่านทานกีวีควบคู่ไปกับยาที่มีฤทธิ์คล้ายกัน อย่างแรกถ้าท่านทานเนี่ยยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน หรือแอสไพริน เพื่อป้องกันเส้นเลือดอุดตัน การทานกีวีในปริมาณมาก จะไปเสริมฤทธิ์ยาทำให้เลือดของท่านเหลวเกินไป ครับ ผลที่ตามมาคือ ท่านอาจจะเกิดรอยช้ำจำเลือดตามแขนขาได้ง่าย ผิดปกติหรือถ้ามีบาดแผลเลือดก็จะหยุดไหลยาก หรืออาจจะมีเลือดออกตามไรฟัน อย่างที่สอง ถ้าท่านทานยาลดความดันโลหิต โดยเฉพาะยากลุ่ม เอ ซี อี Inhibitor การทานกีวีที่มีโพแทสเซียมสูง อาจจะไปเสริมฤทธิยา ทำให้ความดันของท่านตกหวบลงไปต่ำเกินไปครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ท่านอาจจะรู้สึกหน้ามืด เวียนหัว หรือวูบได้ง่ายๆ เวลาลุกจากที่นอนหรือเก้าอี้ ซึ่งการล้มในผู้สูงอายุนั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องป้องกันให้ถึงที่สุดครับ ดังนั้นวิธีแก้ไขคือ ปรึกษาหมอประจำตัวของท่านครับ ถ้าท่านมียาเหล่านี้อยู่ ไม่ได้แปลว่าห้ามกินกีวีนะครับ แต่ต้องกินอย่างชาญฉลาด คืออย่ากินพร้อมยา ให้เว้นระยะห่างจากเวลาทานยาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อไม่ให้สารอาหารไปตีกับยาในกระเพาะ และทานในปริมาณที่พอเหมาะ วันละหนึ่งลูกก็เพียงพอแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ ก่อนจะไปข้อสุดท้าย ผมอยากเช็คความปลอดภัยของทุกท่านครับ ถ้าท่านใดในที่นี้กำลังทานยาโรคหัวใจ หรือยาความดันอยู่ ช่วยพิมพ์คำว่าโรคหัวใจ ลงในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบว่ามีกี่ท่านที่ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ ข้อผิดพลาดที่ แปด การปอกเปลือกทิ้ง และสูญเสีย ยาอายุวัฒนะไป มาถึงข้อสุดท้ายที่น่าเสียดายที่สุดครับ คนส่วนใหญ่ปอกเปลือกกีวีทิ้งลงถังขยะ เพราะรำคาญขนของมัน แต่ท่านทราบไหมครับว่าเปลือกกีวีคือส่วนที่มีคุณค่าทางยามากที่สุดครับ มันมีไฟเบอร์มากกว่าเนื้อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านมะเร็งและชะลอความแก่ครับ การทิ้งเปลือกก็เหมือนเราซื้อยามาราคาแพงแต่กินแค่ครึ่งเม็ดแล้วทิ้งอีกครึ่งหนึ่งไปครับ หมอสมชายมีวิธีทานเปลือกให้อร่อยมาฝากครับ วิธีแรกลองเปลี่ยนมาทานกีวีสีทองครับ เปลือกมันบางและไม่มีขนเหมือนสีเขียว ล้างสะอาดแล้วกัดกินได้เหมือนแอปเปิลเลยครับ กรอบอร่อยมาก วิธีที่สอง ถ้าชอบสีเขียว ให้ใช้แปรงสีฟันสะอาดๆขัดขนออกตอนล้างครับ แล้วหั่นเป็นแว่นบางๆท่านจะเคี้ยวได้สบายๆโดยไม่รู้สึกสากลิ้นเลยครับวิธีที่สามปั่นรวม ครับโยนลงเครื่องปั่นทั้งลูกสมูทตี้จะเนียนนุ่ม แต่ท่านได้ไฟเบอร์จากเปลือกไปเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ พ่อแม่พี่น้องจากที่เคยปอกทิ้ง ลองหันมาทานทั้งเปลือกดู แล้วท่านจะพบว่าระบบขับถ่ายของท่านดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ความเข้าใจครับลองนำแปดข้อนี้ไปปรับใช้ แล้วท่านจะทานกีวีได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยที่สุดครับกลับมาที่คุณยายมาลีครับเพียงแค่ยายเปลี่ยนมาทานกีวีหลังมื้อเย็นอาการปวดท้องก็หายไปเป็นปลิดทิ้งครับ เห็นไหมครับว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตอนนี้ หมออยากขอให้คุณลุงคุณป้าช่วยพิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์หน่อยครับว่าสัปดาห์นี้ท่านตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัยข้อไหนเป็นข้อแรก เช่นจะล้างกีวีก่อนปอกหรือจะลองทานเปลือกกีวี คำสัญญาเล็กๆของท่านอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่แข็งแรงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับ